เสื้อทวิตไปดิ โอ้โหคุณผู้ชมกล่องอยู่ตรงนี้3กล่องเลยเว้ย มันต้องมีใต้ดินอีกกล่องนั่นไงโอ้โห แล้วเอากล่องด้านบนแล้วกัน มีโนวันปะวะเอ้ยโมลิปะวะไม่ได้ดูด้วยนะฮะ เราได้ของม่วงกลับบ้านแล้วฮะคุณผู้ชม ชาล้างโทเทมก่อน โอเคเพื่อนเดี๋ยวเครื่องนั้นถ้าเกิดเราเสร็จก็คือมันก็ง่ายนะ ตรงนี้มีหน้าต่าง2บานแต่ไม่มีแผ่นไม้โอเคพอเล่นได้อยู่ครับแล้วค่อยชิ่งไปทางด้านขวา นี่ เดี๋ยวมันน่าจะไปทางนู้นต่อครับ เจอเพื่อนเหรอเจอหรือเปล่า พี่บอยสวัสดีค่ะเอาอีกแล้ว พี่เอมมี่ มันต้องเลือกผมน่ะนะเห็นปะมันต้องเลือกผม ตรงนี้มีไม้ไหม หลบเพื่อนหลบหลบหลบเดี๋ยวเล่นเอง ยาวไปครับผม เรื่อยๆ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  ข้ามแม่งเลยครับผมจังหวะนี้ เราต้องได้ใช้ไม้ละ ประตูอยู่ โอเครู้เรื่อง ไปเรื่อยๆจ้า ไปเรื่อยๆจ้าโอเคเดี๋ยวเราจะขังมันในนี้นะฮะ พอขังเสร็จปุ๊บเราก็ฉีกไป ไปเพื่อนไปเพื่อน ไปเพื่อน เดี๋ยวก็โดนโนวันหรอกมันมีโนวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ เขาแค้นผมจัดอยากตีผมสักที <laughs> เฮ้ยออกเดี๋ยวมันออก <laughs> เร็ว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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงไป โอเค เรียบร้อย จีจี จานบอยอ่ะ เอ้าเมื่อกี้ไอ้นี่ยังมาวิ่งหนีกับผมอยู่เลยนะฮะอันนี้วิ่งมาเป็นฆาตกร <laughs> เรียบร้อยครับผมไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็ตอนนี้ก็600ชีวิตอยู่กับเรานะครับถือว่าก็โอเคแล้วแหละสำหรับดึกๆอ่ะแต่ตอนช่วงต้นแม่งโคตรน้อยเนี่ยผมไม่มี Donate มา2ชั่วโมงกว่าละ วันนี้ไม่รู้คนหายไปไหนเนอะปกติช่องเจคนดูจะขึ้นที่2,000 กว่าใช่ไหมวันนี้พันต้นๆเฉยช่องจานฟูปกติจะ800-900นะครับเหลือ400 500อ๋อ ไปละ <coughs> ซ่อมต่อได้นะจ๊ะ ไอตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวเดิมๆที่แบบ เนี่ยมันชอบกดไม่โดนวะเป็นไรวะเนี่ย โอ้โห อันนี้ผมพลาดเองนะ มันชอบกด spacebar ไม่โดนเว้ยคือผมไปยืนติดแล้วนะแต่ว่ามันไม่โดนเองอะไรเงี้ย โอเคมันตีเลยวะมันตีเลยวะ เนี่ยพี่บอยเวลาเล่นน่ะพี่ดูอยู่ปะ control เมาส์ดีๆอ่ะพี่เล่นง่ายไม่ยากหรอก ขอบคุณ donate มากครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้นี่มันรู้วิธีไล่ผมละมันรู้วิธีไล่ผมละพี่ มันน่าจะอยากได้ผมมากเลยเนี่ย ผมเล่นได้เรื่อยๆนะ สวย เวลเพ มันตามผมอีกแล้วว่ะ โหผมมาพลาดละผมพลาดละ ต้องหาไม้โอเคสวยอยู่ได้ไม้อยู่2อัน เนี่ยมันจะเอาผมให้ได้เนี่ยสปินผมมาพอดีสปินผมมาพอดีแต่ผมรอมันมาพากับผมก่อน ตรงนี้ฮิวแล้วมันมองไม่เห็นเรานะ ฮิวไปได้ฮิวได้ฮิวได้ฮิวได้ GG อ่า <laughs> อ่า บอยในโหดมาก <laughs> คนเดิมเลย นี่ไงคนเดิมเลย หนึ่งแผลแล้วจ้า <laughs>